สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ก็เป็นเช่นเคยนะคะ ทุกวันนะคะ ที่เราต้องมาตลาดเช้านะคะ แต่วันนี้นะคะก็มีอะไรดีๆนะคะ มานำเสนอแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เราก็มาถึงตลาดตอนกี่โมงสาวน้อยร้อยโลเรามาถึงตลาดกี่โมง
ตีห้า
ตีห้านะคะ นี่เราพามาเที่ยวตลาดนะคะ วันนี้เนื่องจากวันนี้นะคะ เราต้องมาแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้จะจัดงานวันเกิดนะคะ เลี้ยงควานช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อดอกไม้นะคะ ไปสักการะบูชาเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ เดี๋ยวเราตอนกลับเราจะมาซื้อนะคะ นี่ อันนี้ควานจอยก็เอาเข่งกล้วยนะคะ มาคืนที่ร้านกล้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีร้านกล้วย ร้านประจำนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าเป็นร้านไหนนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านกล้วยร้านประจำของเรานะคะ
ไปไหนล่ะ
เซ็นได้ไหมคะ
เป็นไม่ได้
เซ็นไม่ได้นะคะ ต้องจ่ายเงินสดนะคะ เห็นใจคนทำมาค้าขายเนาะ
ยังบ่มา ยังไม่มา โอ้ ไปดูของแน่เลย
ไปดูของปะ เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์ตลาดก่อนนะคะ
บอลลูก ฮัลโหล
เห่าเยอะนะดิ
ตา
น้ำไว้ ไว้ข้างหลัง
นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ ที่ตลาดนะคะ นี่ควานจอยก็จะใส่บาตรนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ให้เรานะคะ มาจ่ายตลาดแต่เช้าเลยนะคะ นี่ บุญกุศลผลบุญนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ ตามไปดูนะคะว่าวันนี้ตลาดเช้าๆนะคะ บรรยากาศที่เมืองไทยนะคะ แม่ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ก็อยู่ที่เมืองนอกเนาะ ก็คงคิดถึงบ้านนะคะ ก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่มีปลานะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เรานะคะอยู่ที่น่านน้ำเนาะ ปลาก็จะอุดมสมบูรณ์นิดนึงนะคะ ปลาแม่น้ำมูลนะคะ นี่ปลาสดๆที่ขึ้นจากท่าเลยนะคะ ก็จะนำมาขายนะคะ นี่ ควานจอยก็จะซื้อข้าวของให้ครบนะคะ ผลไม้ก็ เก้าอย่างถึง กันเลยทีเดียวนะคะ สาวน้อยร้อยโลนะคะ ง่วงนอนไหมคะ
ไม่ค่อยง่วง
ไม่ง่วงเลยนะคะ ก็ตื่นมาตลาดเช้าทุกวันนะคะ นี่เราก็วนกลับมาที่ร้านกล้วยนะคะ เพราะเมื่อเช้าเรามาแต่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก่อนหน้านี้ก็ยังจัดไม่เสร็จนี่ หัวหมู หัวใหญ่ๆนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ
อันนี้ก็ ต้มมาแล้วนะ พร้อมที่แบบว่าจะไหว้
อือฮึ
เอาฝากฝาก ฝากดอกไม้ไว้ก่อนได้ไหม คุณน้องพลอย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ ไป
ท่านใดนะคะ อยากทำบุญกับช้างนะคะ ก็สั่งกล้วยนะคะ ร้านนี้ได้เลยนะคะ หวีใหญ่ๆนะคะ กล้วยสวยๆนะคะ มาจากไร่นะคะ
มีแต่ลูกสมบูรณ์สมบูรณ์ดูไหมคะสังเกตแม่ค้านะดูแล้วโอ
สมบูรณ์ดูแม่ค้านะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้ครบก่อนนะคะ
้ย
เราจะไปกลับกัน ไป ไปเลย
เอ้ยมาลูกมา
วันนี้เราก็ได้หัวหมูผลไม้แล้วนะคะ ไก่นะคะ ก็ยังขาดอีกหลายอย่างเลยนะคะ ควานจอยจะ พาไปซื้อ นี่นะคะ ก็มาตั้งแต่ฟ้ามืดนะคะ แต่ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะคะ ก็ยังได้ของยังไม่ครบเลยนะคะ นี่ ควาญจอยก็ยังหาของให้ครบอยู่นะคะ นี่ ผลไม้เกือบจะครบเก้าอย่างแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่อย่างนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปซื้อ ส้มแล้วก็ สับปะรดนะคะ
เอาคุณนี่ขายไม่
นี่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 
แพ็ค
อืม
จะจับ ก็มันพอดีเลย อะไรจะเหมาะเจาะ
หกเหรอ
ใช่
อืม เรามาตั้งแต่ฟ้ามืดนะคะ แต่ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสาง
สัตว์สร้างไง
ฟ้าเริ่ม สางแล้วนะคะ
จะสั่งเสีย
เรามาตลาดทุกวันนะคะ ตลาดสตึกนะคะ ห่างจากหมู่บ้านเราก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะคะ ไปกลับก็ หกสิบ กิโล นะคะ ตื่นออกมาก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เรามาถึงที่ตลาดก็ประมาณ ตีห้านะคะ นี่ นี่ เราก็มีหัวหมูห้าหัวนะคะ ไป เส้นเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ เนื่องจากวันเกิดคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ